เชียนจีน อาเนี่ยกำลังมาช่วยนะแก้ปัญหาให้เธออยู่ไงจะมาสงสัยอะไรอาเล่า
ปัญหาเหรอ ปัญหาอะไร
เอ้ย อืม นี่เป็นโครงการที่เธอไม่ได้รายงานให้ทางบอร์ดได้รับรู้ในช่วงนี้ ข้อแรกเธอใช้จ่ายเพื่อซื้อร้านสองร้านบนถนนเก่า จ่ายเป็นสองเท่า ไม่มีช่องให้เติบโตแล้วด้วยไม่มีมูลค่าด้วย จากนั้นเธอก็ไปซื้อร้านตรงแถวแถวแถบชานเมืองเขาอีกเนี่ย
นี่รู้อย่าง
แล้วก็ยังให้
ละเอียด
จริงเหรอเนี่ย
ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์จรจัดใช้ฟรีๆ
ไม่ได้กำไร
เอาจริงเหรอเนี่ย
เรื่องจริงเหรอ
ยังไม่หมดนะนอกจากนั้นยังมีค่าใช้จ่ายที่ไม่รู้ที่มา และช่วงนี้เราก็
ไม่น่าเชื่อเลย
เพิ่งได้รู้มาว่าตัวเธอเนี่ยก็ทำงานสายบ่อยๆด้วยบางวันเนี่ย ก็แวบไม่เข้ามาเลยอ่ะ อ๋อ แล้วยังมีรปภของทางบริษัทถูกส่งออกไปทำงานให้เธออีกด้วยไอ้นี่มันเรื่องอะไรกันอาอยากจะรู้จังเลย
โอ้
อะ
อะไรกันเนี่ย
แล้วก็สัญญาบริษัทเทคโนโลยียังไม่ลงตัว ไม่นานมานี้คุณหลีเขาโทรมาด้วยนะต้องการจะยกเลิกสัญญากับเราอ่ะ ฮะ นี่ เฮ้ย
ต้องทำยังไงต่อ
แต่ว่านะเออไม่ต้องห่วงหรอก ทางเราเพิ่งได้รับข่าวมา อาก็เลยรีบเรียกประชุมอย่างเร่งด่วนครั้งนี้ขึ้นมาเอาแค่แจ้งเธอไม่ทันเท่านั้นนะนะนะ ถูกไหม
ใช่แล้วใช่แล้วถูกต้องเลย
เออ ขอนั่งหน่อยนะเมื่อย เออวันนี้เธอควรมาอธิบายว่าเหตุผลของเธอ ที่เธอกำลังทำมันคืออะไรกัน แล้วพวกเราบอร์ดเนี่ยจะได้ไปพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เออ
ใช่
ต้องบอก
ใช่แล้วใช่แล้ว
บอกให้ดี
อธิบายมาสิ
จะได้เชื่อ
คุณต้องพูดนะเรื่องนี้
ขอให้มีเหตุผลก็แล้ว
ไม่อธิบายไม่ได้นะคุณนะ
ว่าไง อธิบายให้เราฟังไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้ฉันยังอธิบายไม่ได้ค่ะ
อ้าว
อืม
<laughs> ทำไมถึงไม่ได้กันเล่า คุณใช้เงินบริษัทจ่ายออกไปทางนั้นนะ
นิ่งไม่ตอบ จะว่ายังไงคุณ
หรือว่า
ด้วยยักยอกหรือเปล่า
ตอบมาตรงๆนะ